บรรยากาศยามเช้าเงียบสงบ ไม่ค่อยยินเท่าไหร่เลยนะ อยู่มุมสูง ตื่นแล้ว นู่นเรือล่องสีดำมาคู่กันเลย นี่บรรยากาศฝั่งนู้นคือเอเชียทีคเงียบสงบเลย มาแล้วเรือมาใกล้แล้ว โอ้เรือลากสินค้า อยู่มุมสูงนู่นเลยบาร์